เดียวไปนี่
ก็เป็นไปได้
ลูกไอ้ตังส่วนอย่างผม
เป็นตามนะ
ไปตาม เดี๋ยว มีรองเท้าอยู่คูแค่ว่าทิ้งไหม
น่าจะใช่
เดี๋ยวพวกครับเดี๋ยวขอให้ไปลงผมไป
อ๋อ
ไปยิบอันนี้ไป จะไม่ได้หรอ
ไม่ได้เจอข้าวเหรอ
เสื้อข้าวเสื้อแดงอ่ะ
กลับบ้าน ก็กลับมานอนนี่ อ๋อ เดินไปทางไหนนี่
ขึ้นทางนี้
ขึ้นทางนี้ใช่ไหม นี่ก็เดินไปออโน
จริงไหมล่ะ จริง
เอา ไม่ซื้อไม่ซื้อ
เนี่ยหาทางยื่นเดินเนี่ย
ไอ้ลูกเอ้ยมึงไปตามมึงไปเดี๋ยวมันได้จัดร่างกายเลยมันว่ามันได้ที่วิ่งไปต่างนั้น
โควิดมา
มากลุ่มๆมาเลย
มันมาแต่ประตูนะ อันน่ะใช่อันน่ะ
กำลัง ทำลายศาลอยู่
อันน่ะที่มาตรงนี้เลย
เดี๋ยวไอ้เจ้าหน้าที่เขาตำรวจอ่ะเดี๋ยว พอดีมีคนร้าย นี่ทำเป็นข้าวได้เลยนะบ่าว จริง
ไปทำตาข้าว มันจับหน่อยนะคนจับหน่อยจับ นี่เนี่ย อันน่ะ
เมื่ออยู่ตรงนี้กันนะ
อันน่ะ มันมาตรงนี้เนี่ยใช่
แม่อยาก
เออนะมาตรงนั้นนี่ มาจัด การวันบามมัน ฮีโร่
ลักษณะ ไปแล้ว เรียกเครื่องโอเคได้ไปอ่ะ
ไม่เดินไม่ได้ยินเสียง